สวัสดีผมอยู่ผมนะครับTLtainza นะผม วันนี้เรากลับมากันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ ผมอาจจะทำช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะผม วันนี้ผมก็จะมาแบบเป็นการรีวิวรถ มอเตอร์ไซค์ที่เขาเพิ่งมาใหม่ได้น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว แต่ที่ผมห่างหายไปนาน เช้าพอดีเลย วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถทุก รถต้องเน้นว่ารถมอเตอร์ไซค์ทุกคันนะครับ ผมลงทุนซื้อมาหมดเลยก็ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะผม นี้ผมก็จะมาเป็น เอาเป็นตัวแรกที่ราคาคิดว่าน่าจะถูกสุดกันเลยนะผม อันนี้ก็จะมาอยู่กับเจ้าตัวนี้นะผมเป็นรถมอไซค์รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะผม ความแรงก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะผม เป็นรถที่ถือว่า ถ้าคนที่ไม่ค่อยมีตังค์อยากได้ตังค์ จะซื้อก็ได้นะแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะผมขี้เกียจเดินไปดูราคาข้างล่าง น่าจะถูกอยู่อ่ะมันจะมีประมาณ2-3 คันที่ถูก อันนี้ก็ความแรงก็คืออยู่ว่าอยู่ในระดับที่ดีใช้ได้เลยนะครับผม สามารถเปลี่ยนสีได้ ประมาณ4สีแล้วผมก็สวยอยู่ ผมก็มีไว้ติดตัวเท่ๆนะครับผม นี่ผมให้จ้องให้ดูโมเดลรถ อย่างสวยนะผมเดี๋ยวไปกันที่ คันต่อไปกันเลยนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับผมใคร ชอบรถ สไตล์คลาสสิกหน่อยนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้แพงมากนะผมในเกมนี้ก็มีให้ขับนะผม เป็นน่าจะเขาเรียกว่า chopper ไหมผมไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะผม น่าจะ chopper มั้งอันนี้ก็เป็น รถที่ถือว่าถูกใน ถูกน่าจะเกือบที่สุดปะ ผมไม่แน่ใจแต่ถูกอ่ะมันจะมี3คันที่ถูกเลยอย่างที่บอกไป ถือว่าถูกแล้วก็โมเดลรถเกมนี้เขาก็ทำมาได้สวยอีกเช่นเคยครับผม แล้วต่อไปนะครับผมเราก็จะไปดูคันต่อไปอีกแล้วครับผม อันนี้ใครที่ชอบเป็นรถแบบ วิบากใช่ปะวิบาก ใครที่ชอบแนววิบากก็สามารถซื้อได้อีกเช่นเคยเพราะว่าเกมนี้ เขาทำโมเดลมาสวยเช่นเคยและราคาถูกด้วยนะครับผม สามารถยกล้อได้ทุกคันนะมอเตอร์ไซค์ในเกมนี้ ถือว่าสวยอีกแล้วเป็นรถที่ สวยแล้วก็มีคนใช้เยอะนะในเกมผมเห็นขับเยอะเลย ถือว่าสวยมากเดี๋ยวเราจะไปดูคันต่อไป2คันนี้ต่อไปจะเป็น2คันที่ แพงอยู่นะครับ เป็นคันที่ถ้าคนมีตังค์นิดหน่อยก็สามารถซื้อได้ ไปดูเลยครับ อันนี้เป็นรถที่ แพงในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นไม่ใช่คันที่ที่สุดที่สามารถ แพงได้กว่านี้อีก มาเป็นคัน Z1000 ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับผม โมเดลถือว่าสวยใช้ได้เลย ให้ดู โมเดลสวยมาก เป็นรถที่ เท่าที่ผมใช้มาก็เป็นรถที่ความแรงก็พอประมาณนะครับ แต่เลี้ยวเบรกเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะดีอยู่ แล้วก็โมเดลสามารถเปลี่ยนสีได้เป็น2สีครับ เป็นสีคลาสสิกแบบนี้กับสีที่เป็นสีแดงถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราจะไปดูคันต่อไปนะครับ เป็นคันที่แพงที่สุดในเกมกันเลยนะผม เราจะไปดูกันเลย ไป แล้วเราก็มาอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ H2 ใช่ไหมคาวาซากิ น่าจะใช่นะ เป็นรถที่สวยใช้ได้เลย ดูรายละเอียดของมัน คันนี้ราคาอยู่ประมาณ 256,000 มั้ยในเกม ที่ผมถ้าผมจำไม่ผิดผมซื้อมา ผมเห็นตอนแรกเข้ามาผมก็ซื้อเลย เป็นรถที่แรงมากๆในหมู่บนหมู่ของมอเตอร์ไซค์นะผมเป็น รถที่ความแรงเนี่ย ถือว่ายอดเลย ผมลองขับยาวสูงสุดได้ประมาณ204ถือว่าแรงมาก แต่ว่าเรื่องเลี้ยวอ่ะ เรื่องเบรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยดี มันจะเวลาเบรกแรงๆน่ะ กด S ค้างเนี่ย มันจะมีตูดสะบัดนิดหน่อย แต่ก็ ถือว่าเบรกอยู่นะครับ ไม่ได้เบรกไม่อยู่ แต่ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไอ้ตัวคันที่แล้วนะครับผม เป็นรถที่ใช้ได้พอสมควร เดี๋ยวเราจะไป test ของแต่ละคันกันเลยนะผม ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัวแรกที่เราได้รีวิวไปเมื่อสักครู่ที่แล้วนะครับผม เป็นรถคันนี้ผมจะมา ลอง test ความเร็วสูงสุดกับ การ control นะครับ เกมนี้มอไซค์นะครับ มีหลายคนถามมาอยู่เหมือนกัน ว่ารถมันยกยังไงครับพี่ถอยยังไงครับ เวลายกนะครับ ให้กด มันจะมีสองประเภทนะ ก็คืออย่างที่ขับไปนะ กด W ค้างอันเนี้ย แล้วเรากด control มันจะยก แต่ว่ารถอ่ะ มันจะความแรงจะขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราเป็นคนกด W ค้างเอง มันจะมีอีกวิธีนึงที่ผมใช้นะครับ ก็คือเป็นการ กด control ค้างแล้วกด W นะผมนี่มันจะยก ถ้ามันจะหงายแล้วก็ผ่อน W กดปล่อย W แล้วก็ขับเนี่ยกด W ค้างไอ้กด control ค้างไว้นะผม แล้วก็กด W มันก็จะยก ก็เรียกว่ายกดีกว่า แต่มันจะไม่แบบไม่ค่อยนิ่งอ่ะ มันก็จะยกไปยกมา มันจะดึงดึงดึงอ่ะ แต่ว่า มันจะยกได้ค้างนะครับ ใครที่ฝึกยกก็สามารถ ลองทำก็ได้นะผม คันนี้ความเร็ว ผมจะลอง test ดูนะครับ ว่ามันถึงเท่าไหร่ ไปดูกันเลย ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่880กว่าแล้วผม คันนี้จะ500กว่าแล้ว ได้ประมาณ130 130ถือว่าใช้ได้นะ เกียร์6มันก็ไม่ค่อยเร็วอะแต่ว่าก็แค่ราคาถูกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว เกมนี้ก็ทำมาสมดุลแล้วแหละ ถือว่าเป็นรถที่เร็วพอสมควรนะครับ แล้วเบรกดีด้วยนะครับเบรกแบบ smooth มาก ไม่ได้แบบเบรกไม่ดีเลย เลี้ยวก็ถือว่าใช้ได้ สามารถเลี้ยวเข้าแบบเลี้ยวเข้าได้เลยนะ ไม่ต้องไปแบบเหมือนรถใหญ่ๆส่วนมากที่จะเลี้ยวยาก เลี้ยวได้ แล้วก็รถสวยด้วย มีประมาณ5สีนะครับผม5สีให้ เลือกใช้กัน ถือว่าเป็นรถที่สวยใช้ได้เลยคุ้มคุ้ม เดี๋ยวเราจะไปคันต่อไปกันเลยครับผม เราก็จะมาอยู่กับเจ้าตัว chopper ที่เราเพิ่งรีวิวไปอีกแล้ว โอ้ รถตัดหน้า <laughs> รถคันนี้ฟังจากเสียงท่อแล้ว ฟังเสียงครับ ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลย ถ้ารายละเอียดถือว่าดีเลยนะผม ตัวท่อตัวโช้ค ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวอะไรไหม ถือว่าสวย เดี๋ยวเราจะมาลอง กันเลยนะครับผม ว่าความเร็วสูงสุดของมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ไป เฮ้ยเบรกดีอยู่เบรกดีใช้ได้ รถคันนี้เบรกดีใช้ได้เลยนะผม รถคันนี้ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ130แล้วครับเพราะเกียร์มันก็เกียร์6แล้ว มันก็จะช้ากว่าคันนั้นนิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องเบรกเรื่องเลี้ยวนี้ถือว่าพอๆกันเลย เพราะว่ารถคันนี้มันถ้าส่วนมากรถที่ไม่แรงมันจะเลี้ยวดี นะครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับผมไป คันนี้มาอยู่ที่รถวิบากคันเดิมนะครับผม เราจะไปดูกันนะว่าความแรงมัน แรงได้ถึงเท่าไหร่แต่เรา จากที่ผมเทสมาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยแรงนะแต่ว่าส่วนมากเขาจะชอบยกกันมากกว่าแต่ไปดูกันเลยว่ามันจะแรงเท่าไหร่ไปดู แต่อัตราเร่งรถคันนี้ถือว่าไวอยู่นะครับ แป๊บเดียวเกียร์4แล้ว แต่ความแรงมันก็ยังไม่ถึง100อยู่ดี ผมจะยกให้ดูครับ นี่ยกได้ ไม่ค่อยนาน แต่ก็ถือว่าไม่ได้คว่ำนะครับผม เอาไปดูกัน สูงสุดที่123นะครับ เกียร์6เกียร์6พอดีเป๊ะสูงสุดที่163 เบรกดีนะครับ แต่ไม่ดีเท่าคันแรก แต่เลี้ยวอ่ะ มันก็เลี้ยวกลางๆครับ รถคันนี้ความเร็วเบรกเลี้ยวอยู่ที่กลางๆ ถือว่าเร็วใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้เร็วเท่า2คันที่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับผม ว่าความเร็วจะได้ถึงเท่าไหร่กัน เราก็อยู่กับเจ้าตัวแซดพันอีกแล้ว ในเกมนี้ถือว่าสวย แล้วก็เราจะมาเทสกันนะครับ เรื่องเสียงเนี่ย ถือว่าผมไม่เคยเจอรถจริงๆนะ ผมไม่รู้ว่ารถเสียงมันจะเหมือนกันไหน แต่ว่าเลี้ยวดีอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ดีเท่าไอ้2คันนั้นนะ เพราะว่าคันนี้มันเร็วแล้วการเลี้ยวมันจะเหมือนแข็งๆหน่อย มันก็จะเลี้ยวไม่ค่อยได้ แนะนำให้ผ่อนก่อนเลี้ยวนะครับรถ2คันนี้กับคันที่กับคันต่อไป เราจะมาดูกันนะว่ามันจะเลี้ยวได้ถึงขนาดไหน ไปดูกันเลยสูงสุดรถคันนี้อยู่ที่190กว่าๆนะครับผม 191 192 ถือว่าเร็วกว่า3คันที่แล้วมากๆนะครับ กินขาดเลยแหละ ถ้าเจอ เป็นรถที่เนี่ยเลี้ยวจะไม่ค่อยได้ ถือว่าเป็นรถที่เร็วมากๆนะครับ แต่เลี้ยวกับเรื่องเบรกอะ เบรกก็ดี เร็วก็ดี แต่เลี้ยวไม่ค่อยได้ เลี้ยวมันจะเลี้ยวยากหน่อย เดี๋ยวเราก็จะไปดูคันต่อไปนะ เป็นคันสุดท้ายของคลิปแล้วว่ามันจะเป็นยังไง มา แล้วก็มาอยู่กับเจ้าตัวน่าจะคาวาซากิ รูปร่างมันสวยมาก เรื่องเสียงท่อก็ดี การเลี้ยวก็น่าจะเหมือนคันที่แล้วนะครับ รถบิ๊กไบค์ก็น่าจะเป็นแทบทุกคันในเกมนี้ เลี้ยวก็ได้อยู่ถ้าเลี้ยวเป็น เราจะมาดูความแรงกับเบรกกันนะครับ ว่าจะดีขนาดไหน ไป เราจะไปดูความแรงของรถคันนี้กันว่ามันจะสุดถึงเท่าไหร่นะครับผม ไปดูกัน แป๊บเดียวนะครับ เกียร์2อยู่ที่100กว่าแล้ว ตอนนี้เกียร์4ถึง150แล้วครับ ถือว่าเร็วมากนะผม 190แล้วครับ เกียร์6แล้ว สุดไวมาก ยังไม่ถึงปั๊มเลยถึง200ถือว่าคันนี้ก๊อตมากๆครับในหมู่ของมอไซค์นะครับผมย้ำ คันนี้เป็นคันที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็แพงที่สุดด้วย ใครที่มีตังก็ซื้อได้นะครับในเกมนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ให้นะครับผม แล้วคันนี้ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลย รูปร่างก็สวยนะครับผม แล้วก็จบกันแล้วนะครับผมกับคลิปการรีวิวรถทั้ง5คันนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่อง TLtainza นะครับ วันนี้ก็ได้รีวิวจบไปแล้ว ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ